สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นนะครับ ตอนเช้าก็ไปทำธุระนะครับ เลยไม่ได้มาทำคลิปตอนเช้า ก็มาทำตอนบ่าย 5 โมงเย็น วันนี้ก็มาตามดูดอกของทุเรียนที่ออกมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็น ชุดที่ออกมาใหม่ หลังจากชุดแรกที่ออกมานะครับ ดอกทุเรียนโตไม่ได้นะครับเป็นดอกฝ่อดอกเหี่ยวดอกแห้ง ก็อาจจะเป็นที่สภาพอากาศนะครับ ช่วงนั้นถือว่าหนาวเย็นหนาวจัด ตอนนี้ก็ยังมีความหนาวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีสภาพอากาศที่แปรปรวนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นตอนเย็น ตอนกลางวันร้อนแล้วก็มีลมด้วยนะครับ ลมก็เพิ่งพัดไปเมื่อไม่นานนะครับ ก็พัดมาแรงเหมือนกันนะครับ ดอกทุเรียนที่ออกมาชุดแรกนะครับ ซึ่งมันห่อเหี่ยว มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศที่เย็นจัดช่วงนั้นนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะลดในเรื่องของความเย็นลงบ้างนะครับก็จะมีอุ่นขึ้นมาบ้าง แต่ดอกที่ออกมาชุดนี้นะครับ ก็เป็นดอกที่ ออกมาได้นะครับออกมายาวได้แต่เป็นดอกที่ไม่โตนะครับ เป็นดอกที่ดูแล้วอาจจะไม่สมบูรณ์ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดู ปัญหาของ ในเรื่องของใบนะครับ ในเรื่องของใบที่ใบร่วงตอนนี้ก็ น่าจะ ดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ไม่ร่วงแล้ว ซึ่งเป็นใบที่อยู่ฝั่งด้านทิศใต้ ฝั่งด้านทิศเหนือยังเหมือนเดิมนะครับเนี่ยฝั่งที่ยืนอยู่นะครับ ยังมีใบที่ดีนะครับ ใบที่ใช้ได้ แต่ฝั่งโน้น เป็นใบที่มีไม่เยอะใบเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูดอกนะครับ ดอกที่ออกมาเนาะ นี่ครับที่อยู่ตามลำต้น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับ ที่อยู่ตามลำต้นเนาะนี่ครับเป็นแบบนี้ นี่ครับโฟกัสไหม ครับ ข้างบนก็จะเป็นดอกประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นมะเขือพวงเล็กๆนะครับ มันอยู่ตามกิ่งเนาะกิ่งนั้นก็มีนะครับมันอาจจะบังแสงนะครับ เหมือนกันกับดอกนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีอยู่ประมาณ 3-4 ช่อเนาะ ข้างบนก็มีนะครับข้างบนก็มีนะครับ มันอาจจะไม่ ครับอยู่ตรงโน้นนะครับ เหมือนกันนะครับเป็นมะเขือพวงเล็ก เนี่ย มันก็ออกมานะครับออกมาอยู่ มันก็มี กิ่งและช่อ2ช่อ กิ่งนี้ก็เยอะหน่อย อาจจะมี 3-4 ช่อเนาะ มันเป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหากับทุเรียนปีนี้ ซึ่งดอกออกมาค่อนข้างที่จะ ไม่มีความสมบูรณ์นะครับ ที่ปลูกทุเรียนที่อีสานนะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับ อากาศร้อนจัด ตอนกลางวัน เย็นจัดตอนคืน ลมแรงนะครับ ลมแรง ทำให้ใบทุเรียนมีปัญหา ดอกฝ่อนะครับ ดอกไม่โต พอออกมาชุดใหม่เนี่ย ก็ไม่โตเหมือนเดิมนะครับ ดอกที่ไม่โตแต่ว่ามันยืดออกมาได้เนาะ อันนี้นะครับผมก็ต้อง จะรดน้ำนะครับรดน้ำเหมือนเดิมตามปกตินะครับ รดน้ำไปเหมือนเดิม ส่วนดอกที่ดูแล้วนะครับ ตามที่ดู ผมคิดว่าน่าจะไปต่อยากนะครับ น่าจะไปต่อยาก เพราะว่าดอกไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าดอกร่วงก็ร่วงไปนะครับ ถ้าอยู่ก็อยู่ ถ้าโตก็โตนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็ อาจจะเป็นในเรื่องของใบนะครับ ใบฝั่งนี้อาจจะดีนะครับใบฝั่งนี้อาจจะดี ดูเหมือนปกตินะครับ ปกติ แต่ฝั่งโน้นนะครับมีปัญหานะครับเนี่ยฝั่งนี้โอเคนะครับฝั่งนี้ ครึ่งต้น นี่ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้โดนลมตีนะครับแดดเผาลมตี อากาศเย็นจัด นะครับเย็นจัดตอนกลางคืน ตอนกลางวันแดดร้อนนะครับ ใบมีปัญหาแล้วลมตีนะครับใบร่วงนะครับใบร่วง แต่ใบที่ออกมาใหม่นะครับยอดที่ออกมาใหม่นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นยอดที่ ดีนะครับเนี่ยเป็นใบดาบที่ดี เนี่ยเป็นใบใหม่นะครับเป็นยอดที่แตกมาใหม่ แต่กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้อาจจะ ได้ตัดออกนะครับเพราะว่ากิ่งนี้แห้งเลยนะครับ กิ่งนี้ผมว่าแห้งเลย ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับเดี๋ยวก็มาตัดวันหลังนะครับเนี่ยกิ่งนี้เสียแล้วนะครับ ลมมันแรงครับลมมันปั่น ซึ่งให้ทำให้ใบทุเรียนรับไม่ได้นะครับ เป็นการปลูกทุเรียนที่อีสาน ก็สภาพอากาศค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะนะครับ ปีนี้ มีปัญหาพอสมควรนะครับ ก็ไม่พอสมควรนะครับ ปีนี้ผมว่าหนักกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วมันจะมีอากาศเย็นนิดนึงนะครับ มีอากาศที่เย็นช่วงหนึ่ง จากนั้นมันก็อุ่นนะครับ อุ่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นอากาศที่ดีนะครับ ดอกทุเรียนที่ออกมาเนี่ยนะครับ เป็นดอกที่โตนะครับ ดอกที่สมบูรณ์เลยปีที่แล้ว แต่เนื่องจาก ต้นที่เขาไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นยังเล็กอยู่ปีที่แล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถเก็บลูกเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่ามันออกน้อยนะครับ ปีที่แล้ว ออกน่าจะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ที่ออกนะครับ กิ่งที่ออกมาฝั่งนี้ เนี่ยนะครับ แต่ปีนี้มันออกหลายกิ่ง แต่ก็เป็นกิ่งที่ไม่โตเท่าไหร่ กิ่งก็ประมาณนิ้วกว่าๆเนาะ นิ้วกว่าๆก็ต้อง ลุ้นกันไปนะครับ ก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรนะครับ ผมปลูกทุเรียน ผมปลูกแบบ ปลูกดูนะครับ ปลูกดู ปลูกอยากจะเห็นนะครับ ปลูกอยากจะเห็น ลูกของทุเรียนที่อีสานนะครับ ผมไม่ได้ปลูกแบบเชิงพาณิชย์นะครับ ปลูกเป็นการเรียนรู้นะครับ วันนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ มาดูดอก ว่าจะไปต่อได้ไหมนะครับ ดูแลไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้ำอย่างเดียวนะครับ ให้น้ำอย่างเดียว เพราะว่าปุ๋ยผมให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่เนาะ ผมให้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ทุก1 เดือน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ